ไหนน้องวาดรูปอะไรลูกกลมๆมาปิด อ่าทำกลมๆที่ลูกโอ้สวยสวยสวยโอ้ทำเป็นจุดจุดจุด สวย น้องบีวาดรูปอะไรนะมองไม่เห็นเลย บีวาดรูปอะไรไหนเห็นนะสวยไหม
เนี่ย
น้าลิฟดูสิเออ
ไม่ตัดค่ะ อาตา อาตา
อ้าวเอามือเขียนเหมือนน้าลิฟเลยเหรอ
ว่านี่
อ่าให้ผมลองวาดหน่อยครับ
แม่คะแม่พี่
<laughs>
ที่จะฝึกเป็นขีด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 แล้วให้คนตามรอยอ่ะ
โอเค วาดรูปปะตามรอย
ใครอยากเป็นแบบนี้ป่ะ